สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาทำเมนูน้ำพริกเห็ดนางฟ้า สูตรครัวสนาม บอกเลยว่าทำง่ายอร่อยแซ่บมากๆเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับนำเห็ดนางฟ้าของเรานะครับมาคั่วให้สุกแห้งเลยนะครับเห็ดนางฟ้า200กรัมนะครับเราจะคั่วเขาให้สุกจนเนื้อเขาแห้งเลยนะครับเพื่อนๆก่อนจะนำเขาไปตำนะครับ แล้วก็คั่วเห็ดนางฟ้าของเราจนสุกแห้งนะครับเดี๋ยวเรานำเขาไปพักไว้ก่อนแล้วไปทำขั้นตอนการคั่วพริกหอมกระเทียมกันเลยครับ หอมแดง10หัว กระเทียมจีน10กีบพริกจินดาแดง10เม็ดใส่น้ำเปล่าลงไป2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ให้เราคั่วพริกหอมกระเทียมของเรานะครับให้เขาสุกแตกกลิ่นหอมเลยนะครับก่อนที่จะนำเขาไปตำนะครับ แล้วก็คั่วพริกหอมกระเทียมของเราจนสุกแตกกลิ่นหอมนะครับเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนการตำน้ำพริกเห็ดนางฟ้ากันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับให้เราตำพริกหอมกระเทียมของเรานะครับให้ละเอียดพอหยาบๆพอนะครับ แล้วก็ตำพริกหอมกระเทียมของเรานะครับเข้ากันดีนะครับขั้นตอนนี้ใส่เห็ดนางฟ้าที่เราคั่วไว้ลงไปเลยครับให้เรานะครับหั่นเห็ดของเราเป็นชิ้นๆนะครับจะได้ตำได้ง่ายๆนะครับขั้นตอนนี้นะครับให้เราตำให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็ตำเข้ากันดีนะครับขั้นตอนนี้ครับปรุงรสชาติให้กับน้ำพริกเห็ดของเราเลยครับผงชูรสครึ่งช้อนชาจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเพื่อนๆน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าต้มสุก2ช้อนโต๊ะ ต้นหอมซอย1ต้น แล้วก็ให้เราตามคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเสร็จแล้วก็ลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูน้ำพริกเห็ดนางฟ้าสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับเมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูที่ทำง่ายและก็มีรสชาติที่อร่อยแซ่บนัวมากๆเลยนะครับจิ้มกับข้าวเหนียวนะครับผมบอกเลยว่าอร่อยมากก็จะเสิร์ฟคู่กับไข่ต้มนะครับปลาดุกย่างแล้วก็ผักลวกนะครับเมนูนี้นะครับผมบอกเลยว่าเด็ดมากๆเมนูนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับหรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวมารับทานเมนูน้ำพริกเห็ดนางฟ้าก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับสุดยอดมากครับเมนูนี้หอมอร่อยทะลุจอเลยครับเพื่อนๆ